ลองคิดดูสิครับว่าถ้าข้อสอบปลายภาคเนี่ยไม่ได้วัดผลกันบนกระดาษ แต่เป็นการทำฟาร์มกุ้งของจริงเลย แถมมีเงินจริง ๆ เป็นเดิมพันด้วย เรื่องราววันนี้จะพาไปเจาะลึกการทดลองสุดท้าทาย ที่เปลี่ยนบ่อกุ้ง ให้กลายเป็นห้องเรียนที่มีชีวิตครับ ภาพที่เราเห็นกันอยู่นี้นะครับ ไม่ใช่ฟาร์มกุ้งธรรมดาธรรมดาเลยนะ แต่มันคือข้อสอบปลายภาคของจริงของนักศึกษาจากวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์ครับ ซึ่งทุกขั้นตอนเลยนะ ตั้งแต่เตรียมบ่อไปจนถึงจับกุ้งขาย มันคือบทเรียนที่ต้องลงมือทำจริง เจ็บจริง แล้วก็ได้กำไรกันจริง ๆ เอาละครับ เรามาดูกันให้ลึกลงไปอีกหน่อย โครงการนี้เขามีชื่อเท่ๆเลยนะว่า ห้องเรียนในบ่อกุ้ง คือมันเป็นแนวคิดการศึกษาที่แบบ โอ้โห ล้ำมากๆเลยครับ เปลี่ยนการเรียนในตำราแบบเดิมๆ ให้กลายเป็นการลงสนามจริงไปเลย เป้าหมายหลักๆของเขาเลยนะ มีอยู่ สาม อย่างด้วยกันครับ อย่างแรกเลยเนี่ย คือให้นักศึกษาได้ skill เลี้ยงกุ้งแบบลงมือทำจริงไปเลย อย่างที่ สอง คือโปรเจกต์นี้ต้องทำเงินได้จริงด้วยนะ เป็นรายได้ให้วิทยาลัย แล้วก็ข้อสุดท้าย คือต้องเป็นเหมือนศูนย์การเรียนรู้ให้คนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือคนที่สนใจเข้ามาดูงานได้ด้วย โอ้โห เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกตั้ง สาม ตัวเลยนะเนี่ย ทีนี้จุดที่พีคที่สุดมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือโครงการนี้เนี่ยเขาไม่ได้เลี้ยงกุ้งแค่บ่อเดียวนะคะ แต่ให้นักศึกษาแบ่งทีมกันเลยค่ะ ดูแลบ่อกุ้งสองบ่อที่ใช้วิธีเลี้ยงแบบคนละขั้วเลย บ่อแรกนะครับ เขาเรียกว่า Smart Farm ก็คือมาสาย modern เลย ใช้เทคโนโลยีจ๋าๆเข้ามาช่วยจัดการทุกอย่าง ส่วนบ่อที่ สอง คือฟาร์มอินทรีย์ อันนี้จะกลับไปสู่basic เลยครับ เน้นธรรมชาติ ลดการใช้สารเคมีให้น้อยที่สุด เหมือนเป็นการสู้กันระหว่างเทคโนโลยีกับธรรมชาตินั่นแหละครับ แล้วเพื่อให้แฟร์ๆนะครับ เรามาดูเงินลงทุนตั้งต้นกันก่อน ฝั่ง Smart Farm เนี่ยลงทุนไปประมาณ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน กว่าบาท ส่วนฟาร์มอินทรีย์ใช้ไป สี่แสนสามหมื่น นิดๆ เห็นไหมครับว่าต้นทุนเนี่ย โอ้โห ใกล้กันมาก แทบจะเรียกว่าเริ่มจากจุดเดียวกันเป๊ะๆเลย และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วครับ ผลลัพธ์มาดูกันเลยดีกว่าว่า ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้ คำถามก็คือ พอมาเทียบกันหมัดต่อหมัดแล้วเนี่ย ฟาร์มไหนทำได้ดีกว่ากัน ยกแรกเลยนะครับ เรามาดูกันที่ตัวชี้วัดที่สำคัญมากๆในการเลี้ยงกุ้งนั่นก็คือ อัตรารอดครับ แต่ก่อนจะไปดูตัวเลขกันนะครับ ต้องย้ำตรงนี้อีกทีว่าทุกเปอร์เซ็นต์ที่เห็นเนี่ย มันมาจากหยาดเหงื่อแรงกายของน้องๆ นักศึกษาล้วนๆเลยนะ ที่เขาดูแลกันมาตั้งแต่เตรียมบ่อ จนถึงวันที่ได้จับกุ้งขายกันจริง ๆ แล้วผลก็คือแตนแตนแตนฟาร์มอินทรีย์ครับ มีอัตรารอดสูงถึง หกสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ในขณะที่ Smart Farm เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบแปด จุดห้าเปอร์เซ็นต์โหยกนี้ต้องบอกเลยว่าสายธรรมชาติ ชนะไปแบบใส ๆ เลยครับ มาต่อกันที่ยกที่ สอง เรื่องของประสิทธิภาพการใช้อาหาร หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่าค่า เอฟ ซี อาร์ อธิบายง่ายๆก็คือ ค่ายิ่งน้อยยิ่งดีครับ มันแปลว่าเราใช้อาหารน้อยลงนะ เพื่อให้น้ำหนักกุ้งเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง กิโลกรัม ฝั่งฟาร์มอินทรีย์นะครับที่เน้นความเป็นธรรมชาติเนี่ยทำค่า เอฟ ซี อาร์ ได้ที่ หนึ่งจุดสามสอง ค่ะ ส่วน Smart Farm ค่า เอฟ ซี อาร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดสามหก ก็คือสูงกว่านิดหน่อย แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าฟาร์มอินทรีย์เนี่ยเปลี่ยนอาหารให้เป็นเนื้อกุ้งได้เก่งกว่านิดหนึ่งนั่นเอง อืม พอเห็นแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ อัตรารอดก็ดีกว่า ประสิทธิภาพอาหารก็ดีกว่า ใครๆก็ต้องคิดว่าฟาร์มอินทรีย์นี่แหละที่จะทำกำไรได้เยอะกว่า ถูกไหมครับ แต่เรื่องมันกลับตาลปัตรครับ เพราะสิ่งที่น่าทึ่งก็คือ Smart Farm ครับทำกำไรไปได้ถึง สามแสนสี่หมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ในขณะที่ฟาร์มอินทรีย์เนี่ยทำได้ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบสอง บาท เอากลายเป็นว่าถึงแม้อัตรารอดกับประสิทธิภาพอาหารจะด้อยกว่านิดหน่อยนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยฝั่ง Smart Farm กลับทำเงินได้เยอะกว่าแบบเห็นๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครกำไรเยอะกว่ากันแค่นั้น เราต้องมองให้ลึกลงไปอีกครับ ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของโปรเจกต์นี้มันคืออะไรกันแน่ ทีนี้พอมาดูตารางสรุปผลรวมทั้งหมดนี่นะ โอ้โห มันน่าสนใจมาก ๆ จะเห็นเลยว่าฟาร์มอินทรีย์เนี่ยชนะขาดในเรื่องอัตรารอด ค่า เอฟ ซี อาร์ แล้วก็ต้นทุนต่อกิโลที่ถูกกว่า แต่ Smart Farm กลับมาชนะในเรื่องสำคัญคือกำไรต่อกิโลแล้วก็กำไรรวม มันบอกอะไรเราครับ มันบอกเราว่าไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดไปซะทุกอย่างหรอก มันอยู่ที่ว่าเราให้ความสำคัญกับตัวชี้วัดตัวไหนมากกว่ากัน แต่สุดท้ายแล้วจริง ๆ นะคะโปรเจกต์นี้เนี่ยเขาไม่ได้วัดผลกันที่ตัวเงิน แต่วัดกันที่คนครับ และนี่แหละครับคือผลผลิตที่แท้จริงของโครงการ คือมีน้องๆนักศึกษาถึง สี่สิบแปด คนเลยนะ ที่ได้ skill การเลี้ยงกุ้งจริง ๆ อีก สี่สิบแปด คนได้เรียนรู้วิธีวิเคราะห์คุณภาพน้ำ สี่สิบแปด คนได้เรียนเรื่องโรคในสัตว์น้ำ แล้วก็อีก สามสิบ คนได้ฝึกทักษะการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ทั้งหมดนี้แหละครับคือความสำเร็จที่มันตีเป็นตัวเงินไม่ได้เลย เอาละครับ เรามาดูกันต่อว่าบทเรียนที่ได้จากโปรเจกต์นี้มีอะไรบ้าง แล้วก้าวต่อไปของเขาจะเป็นยังไง แน่นอนครับว่าพอลงมือทำจริงเนี่ย มันก็ต้องเจอปัญหาของจริง อย่างเช่นอะไร ก็อย่างเช่นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เจอฝนตกหนักๆเข้าไปก็พัง หรือความล่าช้าของระบบราชการเวลาจะซื้อของอะไรสักอย่างทำให้จัดการฟาร์มไม่ทัน เนี่ยแหละครับ คือบทเรียนราคาแพงที่ไม่มีทางเจอในห้องเรียนแน่นอน สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดตามกันนะครับว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยอะไรคือตัวชี้วัดความสำเร็จของการเก็บเกี่ยวครั้งนี้กันแน่ ระหว่างกำไรที่จับต้องได้ หรือประสบการณ์ที่ประเมินค่าไม่ได้